การแชร์เนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะฮะสูงสุดนะครับ ก็อยากให้ช่วยเล่า นะฮะจากเดิมเนี่ยนะที่ยังไม่เข้าใจในหลักธรรมนะครับ ในหลักธรรมคำสอนเนี่ยนะครับ ก็ช่วงที่เขาเรียกว่าอยู่กับรู้หนึ่งเนี่ย เป็นยังไงนะครับ มีความทุกข์ยังไงนะครับ อาจจะยกตัวอย่างสัก2-3เคสก็ได้นะฮะที่เกิดเรื่องราวขึ้นมานะครับ แล้วก็เราเนี่ยมีการแก้ปัญหายังไงนะครับ
วันนี้ก็เกิดจากความรู้สึกดีๆที่ได้รับจาก ครูบาอาจารย์อย่างอาจารย์สมหวังนี่แหละค่ะและก็กลุ่มญาติธรรมต่างๆที่เคยไปฟังมาในภูเก็ตครั้งหนึ่งครั้งแรกไปเจอปุ๊บก็มีความรู้สึกว่า get ทันทีเหตุผลที่ get อาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินทางมาประมาณ90 เมตรแล้วเหลือ10 เมตรเข้าเส้นชัยทำให้เราเข้าใจอะไรเร็วขึ้นแล้วก็บางครั้งในวันนี้มีความรู้สึก ไม่สบายใจอยู่นิดๆกลัวคนที่แบบเดินมาได้80เขาจะอึดอัดเฮ้ยเจ๊เตือนทำอะไรเนี่ย ทำไมอะเนี่ยเชิญมาฟังอะไรกันน่ะ อะไรแบบนี้แต่คิดว่าถ้าทุกคนเดินมา90ใกล้ๆกันจะมีความรู้สึกว่าคอร์สนี้มีความหมายมากเลย มีความหมายมีความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนแต่ถ้าทุกคนมาแบบจิตใจไม่ปล่อยวางมาแบบว่าอยากจะเหมือนว่า มาเที่ยวเอ้ยจะเตือนเชิญหรือเปล่าหรือว่าอยากมาลองดูโน่นนี่บางทีอาจจะไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าลึกๆแล้วลองทำจิตใจให้ว่างๆแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีเราอ่ะไม่มีเราไม่มีตัวเราแล้วก็ ลึกตรงนั้นเนี่ยหลีบนิดเดียววันที่รู้อ่ะวันที่มีความรู้สึกว่าเราเก็ตเลยอ่ะ จากที่ว่าทุกข์สุดๆแล้วก็ หนักอยู่เหมือนภูเขาเลย พอวันที่เก็ตสุดๆตัวเราเบาเหมือนว่าเราไม่มีอะไรเลยแล้วก็นาทีสุดท้าย ที่สัมผัสได้ก็คือลูก ลูกนี่บอกว่าแม่เปลี่ยนไปอย่างอัศจรรย์เลย โกรธกันอยู่แล้วก็จากคนที่แบบคอยบ่นคอยว่าในที่สุดก็ปล่อยวางแล้วก็อะไรจะเกิดเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุดเราก็ไม่ปรุงแต่งอะไรอะไรจะเกิดก็รับให้ได้อะไรจะจากไปก็รับให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวเราพอมาตรงจุดนี้นะสมมุติเลยนี่ไม่ได้เสแสร้งนะเป็นความรู้สึกจากใจเมื่อมาตรงจุดนี้ถ้าเขาบอกว่าคืนนี้เที่ยงคืนเขามารับกลับแล้วนะคุณพร้อมไหมวันนี้ยอมรับเลยนะว่าพร้อมและก็ไม่เสียใจและก็จะรอเวลานั้น รอด้วยหัวใจที่แบบอิ่มเลยเพราะว่าเรามาตรงนี้เราก็อิ่มแล้ว ทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกสิ่งทุกอย่างสัมผัสหมดนะวันนี้คิดว่านะ แต่ว่าวันที่เราจากเรายังไม่เคยเจอแต่คิดว่าต้องเจอดังนั้นวันนี้เลยอยากจะทำอะไรอะไรให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมหรือว่ามีความรู้สึกว่า อย่างน้อยๆมาตรงจุดนี้ ถ้าอยู่ที่80ก็กระเถิบมาที่81 82เพื่อจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกันนะคะก็เลยจัดคอร์สนี้ขึ้นแล้วก็ขอเชิญอาจารย์มาแล้วก็อยากให้ทุกคนที่แบบว่าถ้าจิต80ให้ขึ้น81 82หรือว่าขึ้นมา90เท่าๆกันจะได้มีความสุขไปพร้อมๆกันถามว่าสุขตรงไหนสุขบนความว่างเปล่าค่ะไม่ใช่สุขบนตัวตนนะคะสุขแบบเบาๆสุขแบบไม่มีสาระสุขเหมือนคนเออ แต่จริงๆไม่เออนะคือมันมีอะไรอยู่นิดนึง ในตัวตนนั้นน่ะไม่รู้จะบอกยังไงนะ มันจะต้องสัมผัสกับตัวเองถึงรู้ แล้วก็วันนี้คิดว่าตัวเองรู้จริงๆนะไม่ได้ว่าแสดงละครหรือว่าเสแสร้งเพราะว่าคนที่เป็นพยานได้ก็คือเพื่อนนี่แหละมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง น้องสุดา อันนี้เขาเป็นคนที่ ใช่เขาเป็นคนที่แบบคอยรู้ทุกสุขและก็คอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ปากบอกเขาว่าดาวันนี้พี่พ้นแล้วนะพี่ไม่ทุกข์แล้วเขาบอกว่าดีใจด้วยพี่เตือนดีใจด้วยแต่จริงๆไม่ใช่เลยเราก็ยังทุกข์อยู่แบบนั้นแหละแต่ปากเราพูดอยากจะพูดให้คนอื่นรู้ว่าเราสุขแต่จริงๆมันหนักเหลือเกินทุกข์เหลือเกิน พอวันสุดท้ายที่ทุกข์หนักๆคืออะไรมัน เดิมเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งหลักเลย คือ เอาบอกเป็นว่า เรื่องที่แบบว่าเราห่วง ห่วงที่ว่าอยู่ในคอเรานี่แหละ ถ้าหนักที่สุดก็คงจะลูก พอเรารู้อะไรในวันที่เรานึกไม่ถึง มันก็เลยมีความรู้สึกว่าพอแล้ว แม่พอแล้ว พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลูกเดินตามทางของลูกนะ เพราะว่าการที่แม่อุ้มอยู่ตลอดเวลาแม่ทุกข์เหลือเกิน ลูกไม่รู้ สุดท้ายก็เลยบอกว่า พอเรา พ้นตรงจุดนั้นมีความรู้สึกถ้าเขามาบอกว่าลูกคนนั้นเป็นอย่างนั้นลูกคนนี้เป็นอย่างนี้เราก็ทำใจได้ด้วยเพราะว่าเราเหมือนกับว่าหลุดเลยอ่ะใส่เกียร์ว่างเลย ไม่ไปยึดติดไม่ไปโฟกัสไม่อะไรอีกเลยความรู้สึกสงสารเมตตาแต่อยู่บนความว่างเปล่าไม่วาดหวังไม่อะไรเลยก็มีความรู้สึกว่าวันนั้นแหละคือใช่ มาเจออาจารย์สมหวังก็เจอตรงที่เก็ตว่าเราฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็เราเหมือนเอาขยะจากภาคเหนือมาไว้ภาคกลางกว่าจะลากมาถึงภาคกลางต้องท่องต้องจำต้องเข้าไปทำโน่นทำนี่เอาจากตะวันตกไปไว้ภาคกลางพากันไปกว่าขยะจะไปอยู่ตรงกลางตะวันออกมาภาคกลางภาคใต้ไปภาคกลางบางครั้งไม่ทันได้จุดเลยตายซะก่อนไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร แต่ของอาจารย์เมื่อมาวันหนึ่งฟังอาจารย์นิดเดียว คือบางทีวันนี้ฟังก็แทบจะไม่รู้เรื่องนะที่อาจารย์พูดถ้าคนยังไม่รู้แต่ถ้าพอรู้นี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า กิ๊กหมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าคนที่ยังเพิ่งเริ่มศึกษาหรือว่ายังไม่ค่อยรู้ อาจารย์พูดอะไรยังไม่ค่อยเข้าใจ เล็กนิดเดียวตรงนั้นแหละที่เรา ธาตุสองที่เรามองไม่เห็นคือความไม่รู้แหละนาทีสุดท้ายพอตัดสินใจวันนั้นว่าไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วพอเงียบปุ๊บตัวหายวับ โอ้ยเบาเลยและจะอยากจะบอกว่ามันคล้ายอะไรจะบอกว่ามันคล้ายกับการนอนหลับที่เราไม่ฝันอะไรเลย แล้วพอเราตื่นมาอีกทีมันมีความรู้สึกว่าอิ่มอิ่มแบบยังไงอะ คือฝันณขนาดนั้นนะคิดว่าน่าจะคือนิพพานอะ คือเราฝันเราไม่ฝันอะไรอะคือฝันแบบหลับลึกแต่ไม่มีฝันในความหลับอะพอตื่นขึ้นมาเคยไหมที่ว่าหลับสนิทเลยตื่นขึ้นมาแล้วเรามีความสุขมากตอนเราหลับเราไม่รู้อะไรเลยคือภาวะว่างเปล่าเลยแต่บางคืนเราหลับเราฝันดีบ้างฝันร้ายบ้างนั้นก็ยังปรุงแต่งฝันดีก็น่าจะเทวดามาเกิด <laughs> ฝันร้ายก็คือหมายความว่าบาปกรรมที่เราสร้างกันมาแล้วก็มันติดอยู่ที่จิตแล้วก็มันกลายเป็นความฝัน แต่พอเอาเข้าจริงๆการที่หลับลึกไม่ฝันอะไรเลยนั่นแหละคิดว่านะน่าจะคือนิพพานที่แบบว่าชั่วขณะ ตื่นขึ้นมาแล้วอิ่มมีความสุขก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละ อยากให้ทุกคนน่ะถ้ามาตรงจุดนี้ด้วยใจบริสุทธิ์อ่ะตั้งใจอีกนิดนึงจะเจอธาตุสองและจะมีความสุขจริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ฟังไม่ออกฟังไม่ถูกลองไปเปิด EP ของอาจารย์ฟังสัก 3-4 EP มั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องผ่านเพราะตอนนี้เวลาว่างก็ฟังฟังฟังเก็ตแล้วก็ในที่สุดเบาปล่อยวางอย่างอาจารย์เคยบอกว่ามีอยู่ภาพหนึ่งภาพท้องฟ้า ท้องฟ้าจริงๆคือฟ้าใส สีฟ้าสะอาดสดใสเลยแต่มนุษย์เราอะพอมองไปที่ท้องฟ้าไม่ได้มองอย่างเดียวนกบินมาจะถามว่าเฮ้ยนกมันมาจากไหนวะเกิดขยะในสมองแล้วพอเห็นเสร็จแล้วเฮ้ยนกมันจะไปไหนอะคิดแล้วมนุษย์แต่ถ้าเรามองแบบว่างๆมองแบบเวิ้งๆไม่ได้ใส่ใจนกมาก็เห็นว่าเป็นนกนกจะไปไหนก็เห็นว่ามันไปก็ช่างมันไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปคิดแทนว่ามันจะไปไหนมันมาจากไหนนกอะไรขี้เมฆมาจากไหนนะทำไมขี้เมฆเยอะจังวันนี้คือพอเราปรุงขึ้นมาในสมองก็เหมือนมีขยะแล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ถ้าเรามองแล้วมันมีแต่ความว่างเปล่า มันก็เบาแล้วก็สบายแล้วก็ณวันนี้มีความรู้สึกว่าใช่เลยคือสิ่งที่คือ มันใช่สำหรับแต่ละคนขนาดพระพุทธเจ้าก็แต่ละพระองค์ก็เก็ตแต่ละอย่างที่ว่าไอ้ปรินิพพานได้แต่ละคนไม่เหมือนกันไอ้นี้เราไม่ได้ไปถึงตรงจุดนั้นทีแต่ว่าความสุขแต่ละคนที่สัมผัสได้ความเข้าใจตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ณคอร์สนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยเข้าใจวันนี้ลองไปเปิด EP ของอาจารย์ฟังอีกสัก 2-3 คอร์สที่ว่าอาจารย์สนทนากันกับไอ้ญาติธรรมเป็นคู่ๆอ่ะและจะรู้และจะเข้าใจง่ายขึ้นและจะ get เลยแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าไปทำถ้าตั้งใจจริงๆสัก 3-4 EP get เลยแต่ถ้าฟังวันนี้คือเป็นพื้นฐานก่อนและอย่าเพิ่งท้อและอย่าเพิ่งแอบคิดอะไรว่า เฮ้ยใช่หรือเปล่านี่มานั่งทำอะไรกันคือนั้นสำหรับคนที่แบบอาจจะเดินมา70 ยังไม่ถึง80ก็ว่าได้แต่ถ้าถึง80 90แล้วจะบอกว่าภาวะนิพพานมีจริงค่ะ แล้วก็จะมีความสุขมากลองดูเพราะว่าวันนี้ที่ทำก็อยากจะให้ธรรมทานนี้กับทุกๆคนไม่จำเป็นว่าต้องทุกข์และถึงจะมาหาความสุขตรงจุดนี้คือหาได้เลยเพราะทุกคนต้องกลับไงมาแล้วทุกคนมาแล้วก็ต้องกลับดังนั้นสิ่งที่เรารีบตักตวงหรือคดเข้าหอก็คือสิ่งนี้คิดว่านะ จะผิดหรือถูกก็พิจารณากันดูนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะคุณเตือน
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าที่ภาวะตัวหาย ที่เตือนรู้ในขณะนั้น คือหลับหรือตื่นคะ
ตื่นอยู่แล้วก็เหมือนกับจิตหลุดไปเลยเหมือนกับความเวิ้งว้างไม่รู้สึกอะไรอยู่ๆก็ทำไมมันเหมือนไม่มีตัวตนน่ะแล้วก็ ไม่นานแป๊บหนึ่งก็กลับมารู้ตัวรู้ตนอีกแต่ตอนที่หายไปเหมือนเบาตัวสบายสบายไม่รู้อยู่ๆก็หายวุบไปเลยเฮ้ย เราหายไปไหนจริงๆเราก็อยู่ที่เดิม
จิตอยู่จิตตอนขณะนั้นจิตอยู่ยังไงคะจิต
ไม่
รู้หนึ่งรู้สอง
รู้สึกอะไรไม่รู้อะไรเลยคือหายวุบไปเลยคือตอนก่อนจากนั้นก็คือนั่งฟังธรรมะของอาจารย์อยู่แล้วก็อยู่พออยู่เงียบๆปิดเสียงอยู่ๆก็วับไม่มีไม่รู้คือไม่มีตัวตนเลยอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าพอกลับมารู้สึกตัวตนก็เบาๆสบายเลยอุ๊ย ใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังก็เข้าไปเปิดบางคลิปก็เลยใช่เว้ยใช่ก็เลยว่าน่าจะใช่
แสดงว่าคุณเตือนก็มีความเสถียรของรู้สองแล้วใช่ไหมคะ
มันยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าความทุกข์น้อยลงการปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็
ความเสถียร
จิตที่เอาไปผูกไว้กับสิ่งต่างๆก็เริ่มร้อยรัดไว้เต็มเมื่อก่อนตอนนี้ก็ผ่อนคลายไม่ยึดติดสิ่งอะไรอีกเลย ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ ที่บอกว่าพร้อมสมมุติว่าคืนนี้เที่ยงคืนเขาบอกว่าคุณต้องกลับแล้วนะ จะไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่นิดเดียว อันนี้จากความรู้สึกลึกๆจริงๆนะไม่ได้เกิดจากน้อยใจหรือเสียใจกับคนใดคนหนึ่งพร้อมที่จะเดินทางกลับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามแค่นี้ถามคุณแม่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มแล้วกันนะในจังหวะที่คุณเตือนใจเป็นสภาวะนั้นอ่ะมันจิตมันปล่อยวางคือมันอยู่กับธาตุรู้ได้ชัดๆมันก็เลยเห็นการปล่อยวางที่ชัด อันนี้ก็คือการเห็นขนาดจิตเนี่ยเป็นบุญมหาศาลนะครับเพราะว่า เราเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาต่อยอดได้ แล้วไอ้ตัวนี้เป็นการเห็นแบบจุดเริ่มต้นพอไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะปล่อยค่อยๆปล่อยทีละ1 นาที10 นาที20 นาที จนปล่อยตลอดเลยนะฮะตลอดกาลนะครับ คือตรงนั้นแหละก็คือมันไม่ทุกข์อีกแล้ว นะฮะจิตตอนนั้นมันเข้าใจคือจิตที่เห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรนะตอนนั้นน่ะ มันเป็นภาวะที่เขาเรียกภาวะนิพพาน ภาวะที่มันว่างๆที่ว่ามันไม่มีอะไรมันมีแต่รู้มันจะเหลือรู้อยู่ตัวหนึ่ง นะครับเหลือรู้อยู่ตัวหนึ่งก็คือรู้ที่ไม่มั่นหมาย รู้ที่เป็นพุทธะ ยังเหลืออยู่ถ้าเกิดไม่เหลืออยู่เนี่ยจะอธิบายไม่ได้ก็แสดงมันเหลือรู้ตัวสุดท้ายตัวเนี้ย ที่เป็นรู้แบบอิสระไม่ยึดมั่นในตัวเราของเรา มันก็เลยจิตก็เลยลอยอิสระ แล้วไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยน้อยลงเพราะด้วยความที่เราเข้าใจอ๋อมันมีภาวะตรงนี้อยู่ ภาวะที่มันเป็นพื้นฐานอยู่อ๋อมันอยู่ตรงนี้ เราจะเข้าใจว่าอ๋อมันต้องอยู่ตรงนี้มันถึงจะไม่ทุกข์ แต่เดิมเนี่ยจะอยู่กับไอ้สิ่งปรุงแต่งใช่ไหมฮะมันก็เลยทุกข์ แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วอ๋อมันมีตรงภาวะที่มันไม่ทุกข์นี่ เราก็จะขยายความไม่ภาวะตรงเนี้ยไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไปเรื่อยๆจนหมดเนื้อหมดตัวเอาไหมครับหมดเนื้อหมดตัว
เอาค่ะ
เอานะ
<laughs> แต่หนูอย
คนทั่วๆไปนี่จะไม่ชอบหมดเนื้อหมดตัวนะ
ากถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งอะค่ะ หนูอยากถามให้ญาติธรรมทุกคนได้รับฟังไปพร้อมๆกัน เพราะหนูก็ข้องใจก็เลยอยากถามว่ามันจะเหมือนกันทุกคนไหมตอนเราเด็กๆ ตอนเราอายุประมาณ 3-4 ขวบ พอเริ่มจำความได้อะ เราจะเป็นการหลับทุกครั้ง เราจะฝันถ้าอยู่กับเพื่อนๆ เราจะฝัน แล้วก็เราจะเหาะเหินเดินอากาศได้จริงๆ เวลาเราทะเลาะกับเพื่อนหนีเพื่อนเนี่ยเราไม่ต้องเดิน เราจะลอยขึ้นนิดนึงแล้วเราก็จะเที่ยวไปวุบวับวุบวับเหมือนกับว่าจินตนาการอะแต่ว่าเรื่องจริง เวลาทะเลาะกับเพื่อนหรือจะหนีเพื่อนเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นตลอดจนอายุประมาณ30กว่า40อะถึงจะเลิกฝัน และก่อนหน้านั้นคือทุกครั้งที่ฝันไม่เคยได้เดิน และมีอะไรแล้วก็จะเหาะหมดเลย เหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนกับว่าในหนังอะแต่ความรู้สึกณตอนที่เหาะเหมือนเหาะได้จริงๆ ไม่ได้เหมือนในหนัง คือตัวเราเบาแล้วก็ลอยได้จริงๆ หนูอยากรู้ว่าภาวะนั้นอะภาวะเพ้อฝันหรือว่าภาวะอะไรหนูอยากทราบค่ะ
มันคือไอตัวพวกนี้นะบางทีมันเป็นข้อมูลจากอดีตชาติเราเนาะ อดีตชาติเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันอยู่ๆมันจะไปสร้างขึ้นมาไม่ได้เพราะในภพปัจจุบันเราไม่มีเหตุการณ์พวกนั้นใช่ไหมฮะ คือแต่ละคนที่เกิดมานะครับตอนช่วงที่ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยบางทีมันจะจดจำภาวะเก่าๆมานะว่าเราขอได้อะไรได้มันในอดีตอันนี้ผมก็ขอเป็นลักษณะของการเดาแล้วกันในอดีตเราอาจจะมีฤทธิ์มีอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะมีฤทธิ์แบบจากการที่เราอาจจะเป็นนักบวชอะไรพวกนี้ที่มีฌานมีญาณอะไรพวกนี้แต่ชาตินี้เนื่องจากว่าเราลืมไปฮะเราแต่ถ้าเกิดเราสามารถ เขาเรียกว่าไปกลับไปที่เดิมได้มันก็จะอาจจะทำได้ด้วยนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าสัญญาต่างๆมันจะโดนลบไงฮะ มันเริ่มนับหนึ่งใหม่อะนะเริ่มนับหนึ่งใหม่เราก็เลยจำภาวะเดิมๆไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่หนูมีความรู้สึกและก็ เมื่อก่อนตอนที่หนูฝันอยู่แล้วก็อยู่ได้แบบนั้นจริงๆก็คิดว่าเด็กแล้วก็เราอาจจะแบบว่าเหาะเหินเดินได้เหมือนเราดูหนังแต่พอมาวันนี้ณเวลานี้ที่เราเริ่มมาศึกษาเรื่องทางนี้จริงๆย้อนกลับไปวันนั้นคิดว่าเราไม่ใช่มาจากภพที่เราเดินคือเรามาแบบนั้นจริงๆแล้วก็ภพเดิมเรายังจำได้ทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราสัมผัสณเวลานั้นๆคือความจริงของอดีตชาติที่เราเคยเป็นเราเลยไม่เหมือนชาวบ้านที่แบบว่า บางคนในห้องนี้ก็มีคนที่ตอนเล็กๆฝันว่าเหาะเหินเดินอากาศได้ก็คือ ชาติก่อนภพก่อนที่เรายังจำความได้อะมันมานะคิดว่าแล้วก็พออายุมากเข้าการเวลานี่แหละทำให้เราลืมแต่พอเราเริ่มมาปฏิบัติอะไรที่จริงจังแบบนี้เราเลยนึกไปถึงตอนนั้นย้อนไปก็เหมือนกับว่าเรื่องเก่าๆนั้นคือเรื่องจริงที่เข้ามาใกล้ตัวเรา ก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะณวันนี้ ก็เลยคิดว่าไม่รู้อันนี้คือเหมือนกับเล่าสู่กันฟังแบบ ถ้าเกิดว่าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือเป็นเรื่องสนุก ในคอร์สนี้แล้วกันนะคะ
มีใครจะถามได้ไหมครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าถามเนี่ยธรรมะก็จะเดินต่อได้มีระยะเวลาในการที่ว่าจากรู้หนึ่งมาเป็นรู้สอง
คือก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะคุณยายเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่54จน89และคุณยายเสียชีวิตก็บอกเวลาเสียได้คุณยายบอกว่าเอาข้าวมาให้ทานตอน11โมงเช้าแล้วก็บ่าย 2คุณยายบอกว่าขึ้นมาดูนะเขาจะ ไปแล้วพอบ่าย 2ขึ้นไปดูคุณยายก็ไปแล้วจริงๆแล้วเราก็อยู่กับคุณยายตั้งแต่ตอนเล็กๆความรู้สึกนั้นก็ในความฝันตอนเล็กๆก็ เข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นจริงแต่กลางคืนต้องกลับไปบ้านหลังนั้นตลอดนะในชีวิตเดิมๆกลางวันออกมาทำธุรกิจอะไรเรียนหนังสือทำอะไรกลางคืนกลับไปต้องฝันไปอยู่ที่เดิมตลอด ก็เลยเริ่มเชื่อว่า คุณยาย เสียชีวิตไปก็คือ น่าจะไปถึงนิพพานได้เหมือนกันเพราะว่าคุณยายสามารถบอกเวลาบอกอะไรได้หมดแล้วพอมาวันนี้ความรู้สึกที่แบบว่าผูกพันว่าไปบ้านหลังนั้นหลังนั้นยังขึ้นยิ่งพอนานวันยิ่งเข้ามาปฏิบัติความรู้สึกนั้นเริ่มจางขึ้นจางขึ้นเพราะว่าเหมือนกับกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเรือนไทยหลังนั้นแล้วก็มีคนแก่ๆอยู่แล้วก็จิตใจก็มีความสุขณวันนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเรามาจากตรงจุดนั้นแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นบ้านเรือนไทยและทุกคืนหลับแล้วก็ต้องฝันไปตรงนั้นคนอื่นไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนแต่กลางคืนเหมือนต้องกลับไปบ้านหลังนั้นเป็นมาจนอายุประมาณ30กว่าปี40ปี ถึงเริ่มลืมเรื่องเก่าๆแต่พอมาวันนี้พอเริ่มเข้ามาสนใจเรื่องจริงจัง เรื่องนั้นเริ่มกระจ่างขึ้นมาสว่างขึ้นมาเห็นชัดเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้ ต่อไม่ยากกับการที่ว่าจะปฏิบัติอะไรแบบนี้คือไม่ได้เพ้อไม่ได้บ้าไม่ได้หลงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนมองผิวๆก็เฮ้ยเจ๊เตือนเพี้ยนหรือยังเนี่ยเริ่มเพ้อแล้วยังรับประกันได้เลยว่าไม่เพ้อไม่เพี้ยนแต่จิตสงบขึ้นเรียบขึ้นความห่วงใยความห่วงหาอาทรไม่ว่าทุกๆอย่าง เริ่มหมดห่วงอ่ะ ไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว เบาๆสบายๆแล้วก็อยากให้ปรารถนาให้ทุกคนได้รับความสุขทุกๆคนเหมือนกันไม่ใช่เมื่อก่อนยังมีความรู้สึกว่านี่ลูกกูไอ้นี้ของกูไอ้โน้นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ลูกน้องทุกคนบริวารเรียกมาถามได้เลยทุกคนจะบอกว่า มีความสุขอยู่ใกล้ๆแล้วเพราะเป็นคนที่แบบว่าอยากเสียสละอยากให้แล้วก็เข้ามาทุกคนในวันนี้ไม่ได้เสแสร้งจะเอาโน่นเอานี่มาล่อหรือว่าเอาอะไรมาให้กินเพื่อจะให้ชื่นชมความรู้สึกที่ออกจากใจคืออยากให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์คือเหมือนกับหนึ่งลดความตระหนี่ข้อที่สองอยากให้ธรรมทานในวันนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าสุขแล้วก็อยากให้สุขไปถึงที่สุดถ้าคนไหนทุกข์ก็อยากจะให้เจอแสงสว่างเล็กๆและก็เพื่อนำทางไปสู่ความสว่างที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ทั้งหมดคือตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือไม่โดนใจหรือโดนใจใครก็ขอบคุณและก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ